สวัสดีทุกคนนะครับมาพบกับช่อง Donut Rider นะสำหรับวันนี้ เราก็ มาคล่อมกันอยู่บน zx10 เช่นเคย ไม่กล้าออกถนนใหญ่อ่ะดูดิ กลัวรถเยอะมากเลย โอ้ยพี่เซ็กมา ช่วงเย็นๆแบบนี้นะเราก็มีนัดกับเพื่อนเรานะครับผมเดี๋ยวลองดูว่าจะได้เจอกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองออกไปเจอเพื่อนกันสักนิดหนึ่งนะสำหรับวันนี้ โอ้ยท่อมันยิงทุกช็อตเลยเว้ย ขับผ่านเด็กเราก็จะไม่ใช่คันเร่งนะเมื่อกี้มีเด็กอยู่ เฮ้ยลืมไปว่ามี quick shift <laughs> เมื่อกี้ shift down ไปทีหนึ่งกำคลัตช์เฉยเลย กำคลัตช์อีกอะบ้าบอ แค่ไม่ได้ขี่อาทิตย์เดียวเองนะทุกคน ไป ไม่ลืมด้วย <laughs> Shift down อ่ะเวลาที่เรา shift ลงใช่ไหมเสียงมันจะแบบ สะใจมากเลยนะ สะใจกว่า shift ขึ้นอีกนะ เสียงแบบมันกระชากใจอะทุกคน ดูดิ ว่อน ว่อน ไม่รู้จะอธิบายยังไงวะ โอ้สะพานมันเยอะนะตรงนี้วิ่งเร็วไม่ได้เลย ตรงนี้ทำทางอีก เฮ้ยเจอฟอร์ซ่าวะ แต่งแล้วสวยเชียว สำหรับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เส้นรังสิตนครนายกช่วงแบบคลองต้นๆนะทุกคนผมแนะนำเลยว่าระวังดีๆ นะระวังแบบถนนเนี่ยมันปูนนะครับ ถนนมันไม่เรียบนะ ซึ่งอันตรายมากๆเลย เนี่ยเห็นปะเพราะว่ามันเป็นรอยต่อนะฝั่งนี้ใหม่ฝั่งนั้นเก่าอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ตรงร่องตรงกลางอ่ะ มันจะพาเสียหลักได้นะครับ อ๋อมันเจอ CBR 1000ว่ะ CBR 1000ตัวท่อออกไฟ ตัวท่อออกตูดตัวนี้รถในฝันเราเลยนะเมื่อก่อน รถในฝันอีกแล้ว <laughs> แต่พอตัวใหม่ๆมาอะไรเงี้ยเราก็แบบมีฝันใหม่อะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะครับ ตอนนี้มาถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วนะ อยุธยาเราต้องไปทางนี้นะไม่เคยมาเลยทางเนี้ย โอ้ยทางโคตรลื่นเนี่ย ทางอย่างลื่นนะตรงนี้นะ ลื่นมากลื่นมากเนี่ยไอ้ สีแดงๆอะอย่างลื่นเลย ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มแถวแถวมอกรุงเทพป่ะตรงเนี้ย ที่แบบที่เขามียูทูบเบอร์แบบ ชื่อดังเยอะๆนะมอกรุงเทพเลย ยูทูบเบอร์แบบชื่อดังเยอะมาก เดี๋ยว จะไปจอดไหนดีวะ ทุกคนตอนนี้แล้วกัน เอาละครับทุกคนตอนนี้คือ เพื่อนเอสพันเราก็มาแล้วนะ เพื่อนเอสพันเรามาถึงแล้วนะฮะ เสียงมันโคตรดุเลย เอ้าชิบหาย ท่อ SC แบบสู้ไม่ได้เลย เขาเปลี่ยนท่อเป็น AR แล้ว ดูดิโคตรลั่นเลย เดิมๆก็ลั่นแล้วอะ มันต้องจอดไหนอ่ะ
นั่งตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ก็ได้ S1000 แม่งเฟี้ยวอ่ะ ได้ป่ะตรงเนี้ย
น่ารำคาญมากเลย
ไอ้เหี้ย SC ยังสู้ไม่ได้เลย เออทำไมมันโคตรดังเลยอ่ะ
กูไงของก๊อปไม่ต้องดังกว่าของจริงอยู่แล้ว
โคตรดังเลย โอ้ย ขี้หูสะเทือน อันนี้เบากว่า ไปเดี๋ยวลั่นกับ S1000 สักนิดหนึ่งนะครับ โอ้กำลังจะหล่อเลย กำลังจะหล่อเลย โอ้ย แบบนี้ วัยรุ่นน่าจะชอบนะ โอ้ ไฟแลบไฟแลบไม่ธรรมดาจริง เพื่อนเราบอกว่าให้ออกซ้าย ออกซ้ายเพื่อกลับรถไป พบกันใหม่นะ นานๆจะได้มีโอกาสเจอกัน โอ้ย โคตรห้าว ไปแล้วทุกคนนู่นนะ S1000 S1000RR เสียงโคตรโหดนะโอ้โหท่อ SC เรานี่เหงาเลย นะครับ ท่อ SC เรานี่เป็นเด็กเบบี้เลย <laughs> เฮ้ยแต่ S1000 ก็ชอบเสียงท่อเรานะ บอกว่าเดี๋ยวจัดท่อแท้บ้างดีกว่าอะไรอย่างงี้ โอเควันนี้ก็ พามาขับขี่กันแบบสนุกสนานเบาๆนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Donut Rider ด้วยนะฮะ